สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ บ่อเกลือนะครับ ที่อำเภอบ่อเกลือ ที่จังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อเกลือกันนะว่าเป็นยังไง รีวิวเส้นทางก่อนครับ ก่อนที่จะไปดอยภูคานะครับ เส้นทางขึ้นดอยภูคานะครับ อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะ ขึ้นไป กางเต็นท์นอนกันที่ข้างบนนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากิโลครับ ถามร้านค้าเมื่อกี้นี่ครับผม
บ้านบ่อหลวง
ไปดูกันก่อน
ก็เที่ยวกันสบายๆตอนนี้ เพราะนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มี บางๆตา บ่อเกลือสินเธาว์ภูเขาหนึ่งเดียวในโลก เป็นยังไงไปดูกันครับ
ตามไปดูครับ ตามไปดู อ๋อ ตรงนี้เป็นเป็นที่ต้มครับ ต้มน้ำเกลือ เข้าไปดู เขามีวิธีการต้มอย่างไร อ๋อ เค็มไหมหนู
เค็มอยู่
อันไหน อันไหนเค็ม อันนี้เค็มเหรอ
ค่ะ
อัน
มันเหมือนน้ำทะเลอะ
น่ะ อันนี้ก็ อันนี้กำลังจะต้มอยู่นะครับเนี่ย เนี่ย คงไม่หวานนะ คงเค็มเนาะ น้ำเกลือเนาะ <laughs> อันนี้ต้มอ่ะ อ๋อ นี่ต้มแล้วครับเนี่ย ต้มแล้วก็ จะตกผลึก แล้วก็เป็นเกลือ ขาว เป็นเกลือ เกลือสินเธาว์ที่นี่ครับ กระทะหนึ่งนี่ต้ม ต้มนานไหมครับ กว่าจะได้น้ำเกลือนะ
ก็ถ้าอย่างนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกชั่วโมง
หกชั่วโมง
ตามหลักก็สี่ชั่วโมง
อ๋อ ครับผม นี่ครับ เป็นเกลือที่ต้มเสร็จ ต้มมานี่ก็เป็นสีขาวเลยนะครับ
ครับ
อ๋อ
ต้มมาก็เป็นสีขาวแล้ว ถ้าเราต้มใหม่อย่างนี้นะมันจะละเอียด
ครับ
จะละเอียดกว่านู่น มันจะหยาบเลย
กำลังต้มครับ
อืม
ถุงจะได้เจ้า
อันนั้นเป็นบ่อพักน้ำเกลือลูกที่เขาจะเอามาต้มอ่ะ
อืม อืม
ปวกเป็นปวก
ใส่พวกใส่อย่างใส่
ถุงถุงใหญ่แหละ
อืม
ถุงใหญ่ อันนี้
เดี๋ยวเราไปดูตรงที่น้ำที่เขาตักตักมาต้มนะครับว่าเป็นบ่อธรรมชาตินะครับ จะตามไปดูกันครับ ก็บริเวณรอบๆนี่ก็จะขายเกลือครับ ครับ ขายเกลือครับขายเกลือที่นี่ขายเกลือ นี่แหละครับบ่อเกลือที่ตักขึ้นมาจากบ่อเนี่ยเดี๋ยวไปดู โอ้ลึกเร็วเลยมองไม่เห็นมืดตึ๊บเลยฮะ มองไม่เห็นเลยครับ ก็ใช้ กระป๋องกระป๋อง เอาลงไปตัก ตอนนี้นะครับหย่อนเชือกลงไป ไปตักขึ้นมา ตัวนี้ก็มีทั้งเกลือมีทั้งกาแฟครับไม่รู้ว่ากาแฟจะเค็มไปด้วยหรือเปล่า อาจจะเป็นรสชาติแปลกๆหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวก็ไปชิมอีกแก้วก่อน บ่อเกลือโบราณบ่อเกลือโบราณครับ เคยมาเมื่อยี่สิบปีที่แล้วครับ สภาพยังเหมือนเดิมครับสำหรับบ่อเกลือแต่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปมาก เมื่อก่อนไม่มีไม่มีครับข้างหลังเนี่ย เด็กๆที่นี่ก็วัยรุ่นขายเกลือครับ ไม่เหมือนที่อื่นครับ ที่นี่ขายเกลืออย่างเดียวครับมีเกลือก็ต้องขายเกลือครับ ว่าแล้วครับต้องมีของแปลก กาแฟ ชิมกาแฟดอกเกลืออาจจะเค็มปะแล่มปะแล่มนิดหนึ่งเดี๋ยวต้องไปชิมก่อนครับ มีวิวสวยๆอยู่หลังบ่อเกลือครับชม เรามาเพื่อชมครับ สวยจริงๆสวยจริงๆสะพานแค่ไม้ไผ่ครับ สวยจริงๆ อืม นี่ บรรยากาศดีครับหลังบ่อเกลือด้านหลังเป็นคลองน้ำไหลธรรมชาติ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากเที่ยวชมแบบธรรมชาติธรรมชาติเงียบสงบ ผมว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับ เที่ยวแบบ สบายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ